สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ตารางเด่นหวยรัฐบาลนะครับ เป็นตารางเทียบเด่นในส่วนของเลขสูงเลขต่ำนะครับ ประจำงวดนี้นะครับผม สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ ผมจะยังลงนะครับ ตารางเทียบเด่นนะครับ สูงต่ำอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสัก สามสี่ งวดนั้นผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ ผมไม่ได้วางตัวเลขในส่วนของการเทียบเด่นให้ แล้วก็ไม่ได้คัดให้นะครับ แต่ว่างวดนี้ผมจะคัดให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเลขที่ผมคัดสำหรับวันนี้นั้นจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ ผลงานของงวดที่ผ่านมาตัวเลขมาไม่ครบนะครับ สองหกหนึ่งหนึ่ง มานะผม เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ มานะครับ หลุดไปหนึ่งสูตรนะครับ สามเจ็ดสอง ไม่ติดนะครับผม แปดหนึ่งสามหนึ่ง มานะครับผมขาดห้านะครับ ไปหนึ่งตัวนะครับ เลขศูนย์ออกเบิ้ลนะครับผม อันนี้คงไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะออกศูนย์ศูนย์นะครับผม งวดที่ผ่านมาก็นะครับ ขาดห้านะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ ส่วนศูนย์ก็ไปออกเบิ้ลนะครับผม นั่นคือผลงานของเลขสูงต่ำนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมเลขสูงนะครับในผลนะครับ สามตัวบนสองตัวล่างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเลขเจ็ดนะครับกับเลขศูนย์นะครับผมเลขเจ็ดนะครับกับเลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ็ดกับศูนย์งวดนี้นะครับผมจะมีเลขตัวไหนแล้วจะมาครบสองตัวบนล่างหรือเปล่านะครับผมแล้วก็งวดนี้ผมจะคัดให้นะครับในตัวสำหรับใครที่ตามจดสถิติในส่วนของตารางเทียบเด่นนะครับ เลขสูงต่ำนะครับผมก็จะเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาใหม่นอกเหนือจากสูตรเทียบเด่นตลอดชีพนะครับ สูตรตลอดชีพได้หกเก้าสองนะครับผมหกเก้าสองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีหกเก้าสองในสูตรใหม่หรือเปล่านะครับ เลขเจ็ดเป็นสูงสี่สูตรนะครับผมศูนย์เป็นเก้าเทียบเด่นได้เจ็ดสี่เก้าอืมนะครับสี่ชุดสี่สูตรนี้นะครับ ตัวเลขที่ชนนะครับ ที่ผมจะใช้เทียบนะครับผม หกเก้าหนึ่งเก้าสามแปดโอเคมีเก้าสามแปดชนนะครับ แต่ ตัวเลขที่ชนนะครับมี สามชุดสามสูตรด้วยกันนะครับผม เก้าสามแปด หกสามแปดนะครับแล้วก็ เจ็ดสี่เก้านะครับผม นี่คือตัวเลขที่ชนกับสูตรอื่นนะครับ ในส่วนของ ตัวที่ชนนะครับสูตรที่ชนชนทั้งสามตัวนะครับจะเป็นในส่วนของเก้าสามแปดนะครับอันนี้ชนทั้งสามตัวนะชนสูตรอื่นนะครับผมในส่วนของหกสามแปดนั้นชนสองตัวนะครับก็คือ นะครับผมสามกับแปดนะครับ ขีดเส้นใต้ไว้สองตัวนะครับผม เจ็ดสี่เก้านะครับ ชนเก้ากับสี่นะครับผมขีดเส้นใต้ ไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เห็นนะครับ อยู่ในขณะนี้นะครับผมที่ผมจะเทียบให้เพิ่มเติม นะครับ ปึ๊บ สามแปดห้าศูนย์ห้าศูนย์ในนี้มีก็จะเหลือสามแปดนะครับผม คัด เด่นสุด ผมจะเขียนเด่นสุดสำหรับตัวเทียบเด่นนะครับประจำวันนี้เนาะนะครับ เด่นสุดนะครับสูง นะครับเทียบสูงเนาะ นะครับอยู่ที่ ฝั่งเลขสูง เทียบสูงนะครับ แล้วก็เทียบต่ำ ตัวเทียบสูงนะครับได้สามกับแปดเป็นตัวที่เด่นที่สุดนะครับผม เทียบต่ำนะครับอยู่ที่สี่กับเก้า ตัวเลขไม่ไกลกันเลย นะครับ สาม อ๋อหกกับเจ็ดไม่ติดมาแต่เจ็ดเป็นตัวชน นี่คือตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ปกติแล้วเลขสูงต่ำเทียบเด่นแล้วเนี่ยมันจะมาครบสองตัวบนล่างนะครับผม แล้วตัวที่พึ่งพาอาศัยได้นะครับ มันจะเป็นสองสูตรนี้นะครับผม ตัวเลขแปลกมากสูงต่ำแต่ว่าตัวเลขห่างกันแค่แต้มเดียว นะครับ ที่พึ่งพาอาศัยได้นะส่วนมากจะเป็นสองสูตรนี้นะครับฝั่งขวามือสุดนะครับแถวบนแถวล่าง ตัวนี้ชนเก้านะครับชนแปดแล้วก็ชนเจ็ด นะครับชนเก้าชนแปดชนเจ็ดชนสาม เก้าแปดเจ็ดสาม ตัวที่ทนชนนะครับเก้าแปดเจ็ดสาม ดังนั้นไปดูที่สูตรอื่นนะครับผมมันก็จะเป็น จับตาดูนะครับผม ที่สามตัวนี้มันก็จะมาอยู่ในตัวนี้ครบเซตเลยทีเดียวดูว่าจะมาไหมนะครับ สามเก้า นะครับแปดเก้า นะครับซึ่งไปตรงกับสูตรก่อนหน้านี้นะครับแนวทางก่อนหน้านี้ที่ผมได้ลงไป นะครับผม ก็จดสถิติไปด้วยกันเนาะสำหรับตารางเทียบเด่นนะครับสูงต่ำ นะครับ สูตรแรกนะครับสูตรโบราณนะครับเทียบเด่นตลอดชีพก็คือเลขเจ็ดนั้นได้หกเก้าสอง นะครับหกเก้าสอง ในนี้ หกกับสองไม่ได้ชนกับสูตรอื่นสองไม่ได้ชนชนแต่หกแต่ว่า พอเทียบออกมาได้สามกับแปดได้สี่กับเก้าเพราะฉะนั้นหกเก้าสองตัวที่น่าสนใจจริงๆก็จะอยู่ที่เก้านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเนาะ อยู่ที่เก้านะครับ สูตรเด่นตัวเดียว เฮ้ย เก้าสองห้าในนี้ก็จะเหลือเก้า อืม สูตรเด่นตัวเดียว ได้หนึ่งในนี้ไม่มีหนึ่ง ที่นอกนั้นเป็นสี่กับเจ็ดก็จะเหลือสี่กับเจ็ด เอาแค่นี้นะครับ คัดมาแค่นี้เนาะ หลายสูตรเดี๋ยวมันจะสับสนไอ้สูตรนั้นได้ศูนย์ สาม แปดในนี้ไม่มีศูนย์ก็จะเหลือสามกับแปดเป็นตัวเด่น นะครับ ก็เดี๋ยวไปจับตาดูนะครับผม โดยเฉพาะไอ้ตัวสามเก้าแปดนะครับ แปดเก้าสาม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ตารางนะครับเทียบเด่นนะครับชุดนี้นะครับผม วันนี้ผมคัดให้นะครับเป็นงวดแรก เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าวันที่สิบหกเนี่ยแนวทางทิศทางมันจะเป็นแบบไหน นะครับถ้าเป็นไปได้ดีนะครับหรือว่าไปได้สวยนะครับผมก็จะใช้วิธีนี้มาคัดให้เหมือนเดิมก็คือในแต่ละแนวทางนั้นผมจะคัดให้ไปในตัวนะครับโดยใช้สูตรนะครับที่ถอดออกมาทั้งหมด นะครับผม วันนี้ผมถอดตัวเลขนะครับไม่เยอะเหมือนกับงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่สามหน้ากระดาษนะครับเล่มสีน้ำเงินยาวๆนะครับงวดที่แล้วนี่ถอด งวดนี้ก็เลย ลดลงมาเหลือสองหน้ากระดาษนะครับไม่กี่สูตรนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ งวดนี้ถอดแค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สูตรนะครับผม งวดนี้ถอดแค่ยี่สิบสี่สูตร เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะนะครับสำหรับเลขสูงต่ำนะครับผมยังไงก็ขอพี่น้องสมาชิกมีโชคนะครับผมเสี่ยงโชคอย่างมีสตินะครับผมเร็วพอๆกันไหมเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายไว้สั้นๆกับ งานเพลงจากหนึ่งท่อนสองท่อน สามท่อนหลบลงมาเหลือหน่อยๆ <laughs> ลมพัดเข้าดอก หัวใจพี่รอฟังข่าว คิดฮอดผู้สาว ที่เคยเว้ากันปีก่อน ว่าสิคืนนา ทุกคราเมื่อยามปลาคอน แต่พอเจ้าจร ปลาคอนบ่เห็น อหย่างเนาะ น่าอายสิบอก <coughs> ยังไม่หายดีนะผมก็พอจะ ได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ